สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Podcast ตอนที่ 5 ของซีรีส์ n8n Workflow Automation วันนี้เราจะมาลงลึกในเรื่องที่คนทำงานสาย Data และ Backend ต้องชอบแน่นอนครับ นั่นก็คือการใช้งาน n8 กับฐานข้อมูล
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น MySQL, PostgreSQL, SQLite, MongoDB หรือแม้แต่ Google BigQuery เราสามารถเชื่อมต่อผ่าน n8 ได้ทั้งหมดค่ะ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิค และแนวทางในการใช้งานเพื่อสร้าง Data Pipeline ที่อัตโนมัติ ปลอดภัย และขยายได้ค่ะ
มาเริ่มจากพื้นฐานเลยครับ ถ้าเราจะเชื่อม MySQL กับ n8 ต้องทำยังไงบ้าง
ง่ายมากค่ะ เราใช้ node ที่ชื่อว่า MySQL แล้วก็กรอกค่าการเชื่อมต่อเช่น host port user password database ซึ่งสามารถตั้งไว้เป็น credentials ในระบบ เพื่อความปลอดภัยและใช้ซ้ำได้ในหลาย workflow
แล้วเราสามารถเขียน Query ได้เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใน node MySQL หรือ PostgreSQL สามารถเขียน SQL query ได้เต็มรูปแบบ เช่น select insert update หรือแม้แต่ join ข้อมูลหลายตาราง และยังรองรับการใส่ Dynamic Parameter ด้วย expression เช่น ใช้ค่า spcison.id แทนค่าจาก node ก่อนหน้า
ผมลองสร้าง Workflow ง่ายๆ แบบนี้ครับ Node 1 Webhook รับข้อมูลจากฟอร์ม Node 2 ตรวจสอบว่า User มีใน Database หรือยัง Node 3 ถ้าไม่มี Insert User ใหม่ Node 4 ส่งอีเมลต้อนรับอัตโนมัติ
เยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้เรียกว่า Data Validation plus Insert Automation ซึ่งเป็นพื้นฐานของหลายระบบเลย และยังสามารถต่อยอดให้สร้าง logs ส่งแจ้งเตือน หรือแม้แต่บันทึกเวลาด้วย Timestamp ได้ด้วย
แล้วถ้าเราอยากทำ Data Pipeline ล่ะครับ เช่น ดึงข้อมูลยอดขายทุกชั่วโมง สรุปยอด แล้วอัปโหลดขึ้น Google Sheet หรือส่งอีเมล
Workflow ที่ใช้จะเป็นประมาณนี้ค่ะ Node cron รันทุกๆ ชั่วโมง Node MySQL ดึงยอดขายช่วงเวลา 1 ชั่วโมงล่าสุด Node Function สรุปยอดขายต่อสาขาหรือกลุ่มสินค้า Node Google Sheet เพิ่มแถวใหม่หรืออัปเดตแถวเดิม Node Email ส่งรายงานถึงผู้บริหาร
สามารถให้ระบบทำงานเองได้ทุกๆวัน ทุกๆ ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือเราไม่ต้องเขียนโค้ดยาวๆด้วย แค่ลาก node แล้วกรอกค่าก็ใช้ได้เลย และถ้าระบบล่มหรือดึงข้อมูลไม่ครบ ก็สามารถตั้ง notification ผ่าน Slack Line หรืออีเมลแจ้งเตือนได้
อีกอย่างที่หลายคนสนใจคือการทำ report อัตโนมัติ เช่น ทุกวันสิ้นเดือน ดึงยอดขาย รวมค่าใช้จ่าย แล้วสรุปกำไรแบบอัตโนมัติ
Workflow ก็จะเป็น cron to MySQL to aggregate ข้อมูล สร้างไฟล์ PDF หรือ Excel ส่งเข้า Google Drive หรืออีเมลหัวหน้า พร้อมแนบกราฟหรือข้อมูลสรุป แล้วเรายังสามารถสร้าง Markdown หรือ HTML template แล้วใส่ค่าลงไปแบบ Dynamic ได้เลยด้วยค่ะ
เราสามารถเชื่อม BigQuery ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ผ่าน node HTTP request หรือ plugin เสริมที่ใช้ Service Account Key จาก Google เราสามารถดึงข้อมูลจาก Dataset หรือ Query แล้วใช้ใน Workflow ได้เลย เหมาะสำหรับงานระดับ Big Data ที่ใช้ร่วมกับ Looker Studio หรือ BI Tool อื่น ๆ
ขอเล่าเคสจริงของสาย Data ที่ผมเคยเห็นนะครับ บริษัทหนึ่งมีแหล่งข้อมูลจากหลายที่ เช่น ERP CRM Web Analytics แล้วอยากรวมข้อมูลมาทำแดชบอร์ดใน Power BI เขาใช้ n8 เป็น ETL โดย Extract ดึงข้อมูลจาก MySQL Google Analytics และ API Transform ใช้ Node Function แปลงหน่วย แปลง Time Zone Load Push ข้อมูลเข้า PostgreSQL หรือ Google Sheet ให้ BI ใช้ต่อ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้คือ Low Code Data Engineering ที่แท้จริง และลดภาระทีม Dev Data Engineer ได้เยอะมาก
ถ้าองค์กรต้องการความแม่นยำสูงมาก ๆ เช่น การจัดการ transaction ที่เกี่ยวกับเงิน หรือสต็อกสินค้า ควรระวังอะไรครับ
แนะนำให้ใช้ transaction แบบ ACID เช่นใน PostgreSQL มี begin commit เพื่อป้องกันข้อมูลสูญหายระหว่างรัน หรือใช้ Node Wait เพื่อรอให้ API ตอบกลับก่อนค่อยดำเนินการต่อ และควรมีระบบ error handling ที่ดี เช่น retry timeout fallback path
ถ้าเราอยากทำระบบแจ้งเตือนเมื่อยอดขายตกต่ำกว่าระดับที่กำหนด เช่น ต่ำกว่าเป้า 20%จะทำได้ไหมครับ
ทำได้เลยค่ะ Workflow ตัวอย่าง ดึงยอดขายวันนี้จาก DB เปรียบเทียบกับเป้า ถ้าน้อยกว่า 80%ส่งข้อความเข้า Slack พร้อมกราฟ หรือบันทึก log เพื่อให้ทีมวิเคราะห์ภายหลัง
สรุปว่าเราสามารถใช้ n8 แทนงาน Data Routine ที่น่าเบื่อซ้ำๆได้หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และยังปลอดภัยเพราะเรากำหนดสิทธิ์การเข้าถึงฐานข้อมูล ควบคุมการเขียนอ่านข้อมูล และตั้ง Notification ได้อย่างละเอียด
ก่อนจบขอให้ช่วยสรุปแนวทางที่ดีที่สุดในการใช้ n8 กับ Database ให้หน่อยครับ
แน่นอนค่ะ แยก credentials ให้ชัดเจน ไม่ใช้ user เดียวกันทุก workflow เขียน query แบบปลอดภัยป้องกัน SQL injection ใช้ logging และ error handling ทุก flow ที่มีการ insert หรือ update มีระบบ backup ข้อมูลหากต้อง restore แยก test environment กับ production และใช้แท็กชัดเจนว่า workflow ไหนเป็นของระบบใด
Monitor Query Time และ Load Database ไม่ควรโหลดข้อมูลทั้งหมดทุกครั้ง เช็ค Limit Pagination เมื่อใช้ API ร่วมกับ Database ตอนหน้าเราจะเข้า